อืม อร่อยไหมคะ อืม อือหือ โอ้โหเดี๋ยวนี้เขากินเองแล้วนะ อือหือเก่งจัง อืมเคี้ยวงำงำ อือหือ โอ้โห อืมอื้อหือเข้มแข็งมากค่ะ อือหือ อร่อยไหมคะ ค่ะ ที่หนึ่งเลย โอ้โห โอ้โหดูเขากินนะ อือหือ กินเก่งอย่างนี้ต้องได้อะไรเนี่ยป๊าป๊า
เก่งที่สุดเลย
โอ้โห เก่งมากค่ะ โอ้โหต้องเหยียบเท้ามาเองเลยเหรอลูกยกเองไม่ได้เหรอคะเดี๋ยวต้องเหยียบเท้าขึ้นมาเองเหรอคะ โอ้ข้างนี้ไม่ได้ต้องเอาข้างนี้ใช่ไหมอ๋อใส่พร้อมกันเลยลูกใส่พร้อมกันสองขาเลยอ่ะยัดอีกข้างหนึ่งมาเลยเก่งมากยัดไปอีกข้างหนึ่งลูกโอ้เก่งจังเลยดูสิ โอ้ป๊าป๊าลูกเราเก่งจังเลย โอ้โห อะไรนะคะ โชว์กงเหรอโอ้โหเรียกกงเหรอแล้วโชว์แหงะได้ไหม อืมได้เหรอ อืม เก่งเก่งลูกเก่งมาก โอ้โหโอ้โหใส่อีกข้างหนึ่งเก่งลูก อืม จะให้กับป๊าป๊ากับหมีมี ช่วยเมื่อไหร่หนูบอกนะคะ ให้หมีมีกับป๊าป๊าช่วยไหมคะ ให้ไหม
ช่วยอะไรอะป๊าก็ใส่ไม่ได้
<laughs>
ป๊าก็ใส่ไม่ได้เหมือนกัน
ก็น่าเกลียดเลยป๊า ลูกมองเลยอ่ะ ดูมันดิ อย่างนี้ก็หันไปขายก็ล่ะ
เออ
อืมอุ้ย อุ้ยได้แล้ว
ได้แล้วค่ะเก่งมาก
เก่งมากเลยตบมือเลยอ่ะโหลูกสาวมามี
รู้จักกินเองเลยเหรอ
กินเองเลย
อือหือเก่งจริงๆเลยโตแล้ว
เกียงเกียงถ้วยด้วยปลาดูสิข้าวต้ม
อืม โอ้
หมดถ้วยด้วย
เกลี้ยงเลยอ่ะกินเองอ่ะ พร้อมไปโรงเรียนแล้วสิ
อืม
อืม
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ <laughs> ที่หนึ่งเลย
ระวังนะมิลินระวังนะ ระวัง เออระวังมือนะ ปิดยังไงปิดยังไงมีสอนหน่อย เบาๆด้วยนะเก่งมาก เก่ง อืมเชียร์ดูลูกสาว
โอ้โห เท่จริงๆเลยลูก
<laughs> หยิบมาใส่ เฮ้ยเขานี่สวยจริงๆสวยจริงๆเลย อือหือเขาจะนอนอยู่แล้วนะเขาใส่แว่นดำหน่อย อืม สวยไหม โอ้โห